ยินดีต้อนรับสู่จิตหลอน เรื่องราวสุดสยองที่จะพาคุณฝันร้ายในยามเที่ยงคืน เชิญรับชม รับฟัง และขอให้โชคดี
ผมย้ายเข้ามาอยู่ห้องเช่านี้ เพราะมันถูกกว่าที่อื่นเกือบครึ่งหนึ่ง ห้องขนาดเล็ก ชั้นสามของอาคารเก่าๆกลางซอยลึก เงียบแทบทั้งวัน เจ้าของบอกแค่ว่า ห้องนี้ว่างมานาน ไม่มีใครอยู่ต่อเกินสองเดือน แต่ไม่ได้บอกเหตุผล ผมไม่คิดอะไร เพราะตอนนั้นผมแค่ต้องการที่พักราคาถูกไว้เริ่มต้นชีวิตใหม่หลังผิดพลาดหลายอย่างในอดีต คืนแรกที่เข้าพัก ทุกอย่างก็ปกติดี เงียบเสียจนได้ยินเสียงพัดลมตัวเองหมุน ผมหลับไปโดยไม่ฝันอะไรเลย คืนที่สอง ผมเริ่มได้ยินเสียงเคาะผนังเบาๆ ตอนตีสอง เคาะเป็นจังหวะเหมือนใครบางคนใช้ข้อนิ้วเคาะจากห้องข้างๆ สามครั้ง หยุด แล้วเคาะอีกสามครั้ง ผมลุกขึ้นนั่ง มองผนัง มันเงียบ ผมคิดว่าคงเป็นเสียงท่อหรือสัตว์อะไรสักอย่าง จึงนอนต่อ แต่คืนที่สาม เสียงเคาะนั้นกลับมาอีก คราวนี้ดังขึ้น แล้วตามด้วยเสียงคนเดิน เหมือนเดินวนอยู่รอบห้องฝั่งตรงข้าม ผมเริ่มรู้สึกแปลก เพราะห้องข้างๆผมยังไม่มีใครเช่าเลยตั้งแต่ผมย้ายเข้ามา ผมทนไม่ไหว ตัดสินใจเปิดประตูออกไปดูตอนตีสาม ทางเดินมืด มีเพียงหลอดไฟสีส้มริบหรี่ตรงปลายสุด ผมเดินไปหยุดหน้าห้องข้างๆ ประตูห้องนั้นปิดสนิท และมีแม่กุญแจคลองล็อกจากด้านนอก ผมลองเคาะประตูเบาๆ ไม่มีเสียงตอบรับ มีแต่ความเงียบที่ทำให้รู้สึกอึดอัดจนต้องกลับเข้าห้องตัวเอง ตั้งแต่นั้นมา เสียงเคาะก็เกิดขึ้นทุกคืน บางคืนมีเสียงเหมือนใครลากของหนักไปมากับพื้น บางคืนมีเสียงสะอื้นเบาๆชิดผนัง ผมเริ่มนอนไม่หลับ ติดต่อเจ้าของหอ แต่เขาบอกว่าอาจเป็นเสียงจากท่อเก่าๆหรือสัตว์ในฝ้า เขาพูดย้ำกับผมเพียงอย่างเดียวว่า อย่าเปิดประตูห้องข้างๆ ตอนกลางคืนเด็ดขาด คืนนั้นเอง เสียงไม่ใช่แค่จากผนังอีกต่อไป แต่มันเริ่มมาจากในห้องผม ตอนแรกเป็นเสียงลมหายใจ เหมือนมีใครหายใจอยู่หลังม่าน ผมเปิดไฟทันที ห้องว่างเปล่าไม่มีใคร ผมหายใจแรง ใจเต้นไม่เป็นจังหวะ แต่ยังพยายามบอกตัวเองว่านี่คืออาการเครียดสะสม จนถึงคืนนี้ คืนที่ผมไม่มีวันลืม ผมนอนอยู่บนเตียงตอนเกือบตีสี่ เสียงเคาะกลับมาอีกครั้ง แต่ไม่ใช่จากผนัง มันดังมาจากประตูห้องผม เคาะช้าๆ หนักๆ สามครั้ง เสียงนั้นทำให้หัวใจผมเหมือนหยุดเต้นไปชั่วขณะ ผมกลั้นหายใจ เดินเข้าไปใกล้ประตูอย่างช้าๆ แล้วถามออกไปเบาๆว่า ใครครับ ไม่มีเสียงตอบรับ แต่แทนที่นั่นกลับมีเสียง ผมเอง ตอบกลับมาจากอีกฝั่งของประตู เสียงนั้นเป็นเสียงผมจริงๆ ไม่ใช่คล้าย แต่มันเหมือนผมอัดเสียงตัวเองมาเปิดให้ฟังเป๊ะๆ เปิดหน่อย ผมหนาว มือผมสั่นจนแทบจับลูกบิดไม่อยู่ สมองผมตีกันวุ่น ผมพยายามตะโกนถามว่า คุณเป็นใคร เสียงตอบกลับมาก็ยังเป็นเสียงผมอยู่ ผมก็คือคุณไง คุณที่ยังออกไปไม่ได้ ผมถอยหลังชนเตียง ใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก เสียงอีกฝั่งเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะเปลี่ยนเป็นเสียงข่วนประตู เล็บลากยาวไปตามไม้ เสียงนั้นค่อยๆแรงขึ้น เหมือนมีอะไรกำลังพยายามจะเข้าให้ได้ ผมโทรหาเจ้าของหอด้วยมือที่สั่น เขารับสายช้าๆ เหมือนรู้อยู่แล้วว่าผมจะโทรมา ผมตะโกนใส่โทรศัพท์ว่า คืนนี้มันมาอยู่หน้าห้องผมแล้ว เสียงมันเหมือนผม ปลายสายเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนเขาจะพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่า คุณได้ยินมันเรียกคุณแล้วใช่ไหม ห้องนั้นเคยมีคนฆ่าตัวตายเมื่อสามปีก่อน เขาฆ่าตัวตายในห้องข้างคุณ และศพก็ถูกพบในห้องคุณ ผมชาว่าไปทั้งตัว แล้วเสียงนี้คืออะไร เขาตอบกลับมาด้วยเสียงที่เหมือนคนหมดแรง มันจะลอกเลียนเสียงเจ้าของห้องคนปัจจุบันก่อน แล้วมันจะขอที่อยู่ ทันใดนั้น เสียงเคาะก็หยุด และเปลี่ยนเป็นเสียงบิดลูกบิดประตูแทน ทั้งที่ผมล็อกประตูจากด้านในแน่นหนา ผมกรีดร้องสุดเสียงและถอยหลังไปที่มุมห้อง ประตูค่อยๆสั่นแรงขึ้น เหมือนมีใครกำลังกระแทกจากด้านนอกอย่างบ้าคลั่ง ผมได้ยินเสียงของตัวเองอีกครั้ง คราวนี้มันดังขึ้น ใกล้ขึ้น และเต็มไปด้วยความโกรธ ถ้ามึงไม่เปิด มึงจะไม่มีที่อยู่เหมือนกู ไฟในห้องกระพริบถี่ขึ้น ลมห้องเย็นจัดเหมือนเปิดแอร์สุดกำลัง ทั้งที่ไม่มีแอร์ ผมเห็นเงาดำยาวผิดรูปซึมลอดใต้ประตูเข้ามา มันคลืบคลานเหมือนควัน แต่ดำสนิทและเย็นจนผิวผมชา ผมหลับตา สวดทุกอย่างที่นึกออก ขณะเดียวกัน เงานั้นก็เริ่มตั้งตัวเป็นรูปมนุษย์ช้าๆ มันมีหน้าเหมือนผมทุกอย่าง แต่ดวงตากลวงโบและปากฉีกยาวไปถึงแก้ม เหมือนมีใครดึงมันออกด้วยแรงมหาศาล มันยิ้มให้ผม แล้วยื่นมือออกมา พร้อมพูดว่า ถึงตาคุณอยู่แทนแล้ว
ผมไม่รู้ว่าผมหาทั้งแรงและสติจากไหน วิ่งฝ่ามันออกไปเปิดประตูพุ่งออกสู่ทางเดินได้ในเสี้ยววินาทีสุดท้าย ผมวิ่งไม่คิดชีวิต ลงบันไดจนข้อเท้าแทบหัก เสียงฝีเท้าอีกชุดวิ่งตามหลังมาติดๆ พร้อมเสียงหอบหายใจที่เหมือนของผมทุกประการ ผมพุ่งออกแต่หอในสภาพเหมือนคนบ้า ตำรวจถูกเรียกมาเช้าวันนั้น ห้องของผมถูกเปิดเข้าไปตรวจสอบ แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนเงียบงันคือ ศพชายคนหนึ่งที่มีใบหน้าเหมือนผมทุกอย่าง นอนคว่ำอยู่ตรงกลางห้อง สภาพร่างกายแห้งแข็งเหมือนตายมานาน ไม่ใช่ร่างใหม่ที่เพิ่งตายเมื่อคืน เจ้าของหอถูกควบคุมตัวสอบสวน และในที่สุดก็ยอมรับว่า ทุกครั้งที่มีผู้เช่าเข้าห้องนี้ จะมีอีกคนหนึ่งถูกทิ้งไว้ในห้องเสมอ บางคนหนีรอด บางคนไม่เคยออกมา ผมย้ายออกจากที่นั่นในวันเดียวกัน เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนที่อยู่ เปลี่ยนทุกอย่างเพื่อไม่ให้ใครตามเจอผมอีก แต่คืนนี้ ขณะที่ผมนั่งเล่าเรื่องนี้อยู่คนเดียวในห้องเช่าใหม่ ประตูห้องของผมมีเสียงเคาะเบาๆ ดังขึ้นอีกครั้ง และเสียงที่เรียกชื่อผมจากอีกฝั่งของประตู ยังคงเป็นเสียงของผมเอง